สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋า อ่าวันนี้นะคะก็มาพบกัน แล้วก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋ารวมทั้งสี่นอยนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะแอดลงสองสูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมเนาะสูตรมัดรวมก็จะคัดมาจากสูตรเม็ดเดียวอีกทีนึงนะคะ พี่ๆจ๋าเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่ยังไม่รู้นะแล้วก็มาใหม่แล้วอย่าลืมนะคะ แอดฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงเนาะแล้วก็ฟังคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยเด้อพี่ๆจ๋า อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่าสำหรับแนวทางมัดรวมนะคะ หรือว่าสูตรเม็ดเดียวเนาะถ้าใครได้แนวทางไปแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชคเนาะพี่ๆจ๋าได้แนวทางดีๆต้องมีบ้านดีๆเนาะแอดแนะนำบ้านทรัพย์มงคลนะคะเดี๋ยวแอดจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์เนาะสำหรับบ้านทรัพย์มงคลนะคะสามารถกดลิงก์ทักหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ อ่ะก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่สี่เนาะเดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่สามกันก่อนนะคะ วันที่สามนะคะในนอยเฉพาะกิจออกเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะพี่พี่จ๋าอ่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแอดก็ไม่มีเนาะล่างสี่หกนะคะอ่าสี่หกตารางตัวเด่นเรามานะคะสี่หกตารางตัวเด่นมา แล้วก็แอดมีหกสี่นะคะมีหกสี่ตัวที่แอดเน้นแต่มาในตัวกลับเนาะ อ่าส่วนล่างนะคะศูนย์เจ็ดศูนย์ ดูเด่นที่ศูนย์แอดมาแต่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแอดไม่มีเนาะตารางตัวเด่นศูนย์เราก็มานะคะ ส่วนล่างสี่หกอ่ามาเด้งๆเลยนะคะ มาเด้งๆเลยเนาะแต่มาตัวกลับนะคะดีนะยังเป็นตัวที่แอดเน้น อ่าสำหรับในนอยปกตินะคะหกสี่เก้าอ้าวมีตัวที่แอดกลับหัวไว้ให้ด้วยเนาะตัวเด่นตัวเน้นของแอดแอดก็จะกลับหัวนะคะถ้าเป็นหกกับเก้าตารางเรามาสามตัวเลยนะคะตารางเรามาสามตัวเลยนะคะสำหรับ หกสี่เก้าเนาะแล้วก็ล่างนะคะสี่อ่าสี่สามแอดมีสามสี่ตัวที่แอดเน้น เผอิญมาตรงกับเลขธูปที่แอดจุดนะคะพี่ๆจ๋า ตัวนี้นะคะแล้วก็ในใจแอดแอดชอบมากเลยนะคะ ดูแนวทางเลขธูปปังอีกแล้วนะคะมาตรงๆเลยนะคะแอดทั้งกลับให้เนาะทั้งสามสี่สี่สามนะคะ อ่าถ้าใครสนใจนะคะสามารถแอดไลน์ในกลุ่มได้เลยเนาะตามนั้นนะคะถ้าใครสนใจแนวทางเลขธูปนะคะ อ่าในกลุ่มเราก็มีหลากหลายแนวทางว่ากันได้นะคะพี่ๆจ๋าตั้งแต่หุ้นถึงดาวโจนส์เลยเนาะลาวเอ็กซ์ต้านะคะ อ่าอันนี้ก็มาตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะส่วนในนอย วี ไอ พี เนาะสอง เจ็ด สอง ล่าง หก แปด แอดมีสอง เจ็ดนะคะตัวที่แอดเน้นตารางเราตัวเด่นสองมา อ่า เข้าตัวเน้นด้วยเนาะส่วนล่างหก แปดแอดหลุดไปนะคะหก แปด แปด หกแอดไม่มีเนาะ ตารางแตกสี่ ตัวเจาะกับตารางแตกสี่นอยนะคะพี่ๆจ๋าตารางเรามาสามตัวเนาะก็คือหก สี่ เก้านะคะ แอดเจาะหก สี่เนาะ มาสี่ หกนะคะเด้งเด้งเลยแล้วก็มาเก้า สี่แล้วก็มาสี่ เก้าอีกนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้มาตัวที่แอดเน้นหมดเลยอ่าแล้วก็เป็นตัวแต่เป็นตัวกลับเนาะแต่ก็ยังโอเคนะคะมาตัวที่แอดเน้น แตกสี่นอยนะคะพี่จ๋าแตกสี่นอยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราตามกันของวันที่ อ่ะวันที่สี่นะคะวันที่สี่ วันที่สี่นะคะก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามนะคะอ่าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยเนาะก่อนอื่นเรามาดูตารางตัวเด่นกันว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะถ้าแอดจับคู่ออกมาแล้วพี่ๆท่านไหนไม่ไม่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่พี่ๆก็สามารถจับในตารางนะคะเผื่อดวงเนาะพี่ๆจะแอดเผื่อจับให้ไม่เข้าพี่ๆเผื่อจะจับเข้าก็ได้เนาะอันนี้มันก็ดวงใครดวงมันด้วยเนาะ อ่าสำหรับตารางตัวเด่นนะคะตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะก็จะมีสอง ห้า เก้านะคะเก้าหรือหกเนาะ เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะคะ เด่นของแอดก็คือห้ากับเก้าเนาะเด่นของแอดก็คือห้ากับเก้าเด่นสุดนะคะ อ่ะมาดูห้ากันว่าแอดมีตัวไหนกันบ้าง ห้าแอดก็จะมีห้าศูนย์นะคะ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเก้านะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเด่นที่เก้ากัน เด่นที่เก้า เด่นที่เก้าก็จะมีเก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง แล้วก็เก้าเจ็ดเนาะอ่าตามนี้นะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเรามาดูแนวทางในชุดกันกันบ้าง สำหรับแนวทางในชุดกันนะคะแอดก็จะมีหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สองแปด เก้าหกนะคะอ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นเนาะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ สำหรับเด่นในหลักห้าที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่ห้าสอง ห้าเก้าหรือห้าหกนะคะ ส่วนเด่นที่เก้าเนาะแอดเน้นไปที่เก้าสองแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะพี่ๆจ๋า หกสองหรือหกเจ็ด อ่ะ ไปแนวทางชุดกันนะคะ แนวทางในชุดกันแอดเน้นไปที่หนึ่งสี่ เก้าหกนะคะอย่าลืมห้าห้ากับเก้าเก้าเราเนาะตัวเด่นของเราก็ต้องมีกันเบิ้ลด้วยนะคะ ห้าห้ากับเก้าเก้า อ่าระหว่างห้าห้ากับเก้าเก้าแอดชอบห้าห้านะคะ อ่ะชื่นชอบเหมือนกันเนาะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าอย่าลืมนะคะได้แนวทางของแอดแล้วเนาะอ่ายังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะยังไม่มีบ้านดีๆแอดจะปักหมุดปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับบ้านทรัพย์มงคลเนาะสามารถกดทักหาน้องแอดมินได้เลยนะคะอ่ามาเป็นสมาชิกบ้านเดียวกันนะคะพี่ๆจ๋าหรือว่าจะเข้ากลุ่มสาวบึงเนาะกลุ่มสาวบึงนี้มีแนวทางของแอดคนเดียวนะคะตั้งแต่หุ้นเช้าถึงดาวโจนส์เลยเด้อแนวทางเลขธูปแอดก็ลงในกลุ่มของสาวบึงนะคะ สนใจทักทายได้เลยนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ